มาอัปเดตรั้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ มิเซอร์ทำได้ประมาณครึ่งแล้วนะคะ ตรงนู้นเรื่อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะ นี่ดูสิคะแบบตรงเป๊ะไม่มีที่ติเลยค่ะ ก็นี่ทำแบบแน่นหนามากเลยนะ อันนี้คือทำมาจากที่ทำงานมิเซอร์นะทำเองเลยนะ คือตัวล็อกค่ะ อันนี้ก็สั่งมาพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าป้องกันหมูป่าโดยเฉพาะค่ะ เพราะว่าหมูป่ามันแรงเยอะนะ มันมาทีไม่ได้มาแบบทีตัวเดียวสองตัวซะที่ไหนบางทีมาเป็นฝูงเนี่ยค่ะ ก็ต้องคอยแบบนะ แน่นหนาจริงๆเลย ก็อีกนิดเดียวค่ะ อีกฝั่งเดียว ตรงนั้นจะเป็นประตูใหญ่นะคะ ประตูทางเข้าที่แบบคอยเอาแบบรถทงรถไถอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ตรงนี้ยังยังไม่เสร็จนะเหลืออีกตรงนี้อีกนิดนึง ก็ให้มิสเตอร์ทำเรื่อยๆค่ะ ไม่อยากไปเร่งรีบเขานะ แล้วก็ฝนมันตกบ่อยด้วยค่ะ ต้นใบกะวานะคะ ต้นใหญ่มากเลย สวยด้วย อันนี้ขึ้นเองธรรมชาติเลยนะเนี่ย มันขึ้นอยู่สามต้นนะคะนู่นน่ะหนึ่งสองสาม อันนี้จะเป็นที่อยู่ของหมูป่ามันนะ เนี่ยหลังบ้านรถมันจะเป็นแนวนี้หมดเลยนะ เนี่ย หมูป่ามันจะมาหากินอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ต้องตัดหญ้านะคะ เพราะว่าบางทีหมูป่ามันจะมาทางนี้ นี่คือทางขึ้นมานะ ที่เวลามันมานะ มันจะมาทางนี้ค่ะ มันจะข้ามบ้านรถไปเลย นี่บริเวณบ้านรถนะคะ ป่างั้นเลย เข้าสวนมาเก็บอาร์ติโชกอีกแล้วนะ เยอะมาก แล้วดอกก็สวยๆงั้นเลยนะคะ นี่มีความสุขที่ได้เก็บ อุ้ยร่วงเลย นี่ ของดีมีประโยชน์ต้องเก็บบ่อยๆโอ้ยนี่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่สวย ตัดให้หมด ตัดให้หมด โอ้ย มีหอย หอยมากินด้วย กินใบมัน ฮ่าฮ่าฮ่าปีนี้บอกตรงนะคะ ได้อาร์ติโชกเยอะมากเลย แล้วกำลังมีความคิดว่าเดี๋ยวเราจะหาซื้อมีดอะค่ะ ที่มันปอกอาร์ติโชกที่เขาแบบปอกมันง่ายๆเนาะ ที่แบบไม่ต้องมาเด็ดอย่างรถอะค่ะ คือเฉือนอย่างเงี้ย เฉือน รถดูในคลิปมันนะ ก็เฉือนเฉือนง่ายอะ คือรถก็ไม่ถนัดจับมีดอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่แบบ เอออยากลองอะ มันปอกมันคมดีแล้วมันอะไรจะปอกง่ายเนาะ แล้วก็แบบ อ่า มันจะได้เห็นเนื้อง่ายๆ เพราะแกะทีละอันละอันอย่างของรถอะ มันมันช้าเนาะ อะไรคะ จ๋าแม่ทำกับข้าว ทำไมคะ หิวยัง หิวแล้วเนาะ เดี๋ยวเราแป๊บนึง หิวหิวหิวโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่กำลังทำนะคะแป๊บนึงนะคะ จะเสร็จแล้วลูกจะเสร็จแล้วต้มหมูหนูจะเสร็จแล้ว ใส่ผักชีหน่อยนึง เดี๋ยวไปกินข้าวกัน อืม จะเสร็จแล้วลูกจะเสร็จแล้ว ใส่ผักชีก็เสร็จแล้ว ผมยุ่งหมดเลยไหนแม่สิมาผมไม่ใหม่มาผมไม่ใหม่ กินนมเหรอ มามามาเดี๋ยวเดี๋ยว อืมมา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 เดี๋ยว นี่ค่ะของเราก็เสร็จแล้วนะ เป็นสเต็กธรรมดาค่ะ วันนี้กินข้าวกับลูซี่นะคะ ของลูซี่เป็นต้มอร่อย ง่ายๆค่ะ ลูซี่ก็ชอบซดน้ำอ่ะนะ อืม อืม พอแล้วเหรอลูกหืม เวลากินแบบนี้ค่ะ ต้องมีข้าว เป็นน้ำซุปให้ชอบซดน้ำมากเลย มดกินสเต็กกับข้าว อืม อืม อ้ำลูกอ้ำ อ้ำ อุ้ย <laughs> ป๊าป๊ามา อืม อืม อร่อย
¿Qué, qué tal la carne?
ดูดิป๊าป๊าเลิกงานมาแล้ว
Rica, ¿verdad? Muy buena.
ป๊าเลิกงานมาแล้วค่ะ
Ay.
อืม
Mm. ¿Beso papá? <laughs> ¿Beso mamá?
อืม อืม เนื้อหมู นิ่มมากเลย เอ้า
Oh.
ยกซดเฉยเลย ที่เขาไม่เอาแล้ว
Mm.
เนาะ
Mm. Un bocadillo, ¿ves? Ahora bueno, pero mira cómo.
อ่า
Ya.
อืม
Muy, muy maduro.
เอาไปไปนอนไปไปเอาไปมาไป
Qué pequeño no, come, toma, mira, mira, la cucharilla. A ver.
Muy bien.
Um, muy bien, pequeño mío. เจ็บตรงไหน
เจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหน บอกว่าปาดิ
เจ็บตรงไหน
เจ็บตรงไหน เจ็บ
Uy, uy, un genio, eh.
เจ็บ ให้ป้าป๋าจุ๊บให้ <laughs> เจ็บ
Está bien, ¿ves? Muy bueno. A ver, comemos un poquito más. Mira. Mm.
กินนิดนึงลูก
Muy bien.
Muy bien แม่ป้าป๋าป้อนกินใหญ่เลยนะ
Muy bien. ¿Comes tú?
เดี๋ยวนี้ลูซี่กินข้าวเยอะ
¡Oh, el avión! ¡Uh!
อืม
Mira, hay servilletas, ¿eh? Las compré ayer ya, no me acordé.
อืม มา อืม เก็บ ตบปะตัก ซอโซ่ ขอไข่ เททำไมอ่ะ หืม กอไก่ ขอไข่ชอช้าง ซอโซ่ ตบปะตัก ลอลิง วอแหวน มอม้า ยอยักษ์
¿Qué pasa?
นอหนู นอยอ
No, vale, parece que, que le están bajito, Luz, bajito, tranquiliña. Tranquila, bien.
กอไก่
Madre mía, tienes esta arroz en el pelo.
Diez.
¿Qué?
Muy bien. สิบ Muy bien.
Muy bien. <laughs> Muy bien, tranquililla, ¿eh? Vale.
อืม
Dime.
พาไปนอนลูก
Dime. Me va a poner calzo como tú, ¿eh?
พาไป นอน
Tranquiliña, ¿vale? Tranquiliña. Para follón, ¿eh?
อ่ะอ้ำ เนาะ อ้ำ ขับไปขับไปการเดี๋ยวมาอืมขับไปกล้าเดี๋ยวอ้ำมุยเบียนหมูป่ากินอร่อย อืม <laughs> เก่งมากลูกเก่งมาก เคี้ยวดีสิคะ เหนียวเหนียวเหนียว อีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะ นิดนึงเนาะอ่ะอ้ำขับริขับริกล้าเด้ อ้ำมันทำอะไรกันนะ อ่ะขับริกล้าเด้อ้ำ เนาะ อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะอีกนิดเนาะโอ้ เนาะ โอเคโอเคมุยเบียนเท่านี้ มุยเบียนโนนิ้วนี้ดิลูกนิ้วนี้มุยเบียนอ่ะนี่มุยเบียนนี่ มุยเบียน